พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะคะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เปิดเผยค่ะว่าจากการข่าวล่าสุดเนี่ยยังไม่พบกลุ่มเคลื่อนไหวที่จะออกมาสร้างความวุ่นวายในช่วงการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญในโค้งสุดท้ายในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้นะคะแต่ก็มั่นใจค่ะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งนี้ค่ะพันตำรวจเอกกฤษณะก็กล่าวนะคะว่าจากสถานการณ์ขณะนี้มีที่มีหลายพื้นที่ค่ะออกมาเคลื่อนไหวบิดเบือนร่างรัฐธรรมนูญปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าเจ้าหน้าที่ก็มีความกังวลว่าจะมีบุคคลที่สามออกมาเคลื่อนไหวสร้างสถานการณ์ความวุ่นวายไม่ให้การออกเสียงประชามติผ่านไปอย่างเรียบร้อยทั้งนี้ค่ะทางพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้เน้นย้ำให้แต่ละพื้นที่ติดตามทางการข่าวอย่างเคร่งครัดนะคะเพื่อเฝ้าระวังแล้วอย่างไรก็ตามค่ะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังกล่าวว่าตั้งแต่ได้มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยการออกเสียงประชามติขึ้นมานั้นมีจุดการลงประชามติที่พบปัญหาประมาณ สามสิบ จุดนะคะจากทั้งหมด เก้าหมื่นสี่พัน จุดคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สอง ซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะคะแล้วก็ส่วนมากเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการและก็ภัยธรรมชาติและยังไม่มีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับการเมืองแต่อย่างใด